ประเภท 300 ตารางเมตรจริงๆก็มีหลายๆแง่มุมที่มีความคล้ายกันกับคนที่ชนะ 150 ตารางเมตร เพียงแต่ว่าเป็นสเกลบ้านที่ใหญ่กว่า แล้วก็ถ้าดูจากแบบเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะบ้านที่ เหมาะสมกับการอยู่ภายในเมืองหน่อย แต่ไม่ใช่เมืองที่เป็นใจกลาง แต่ว่าอาจจะอยู่ภายในชุมชนที่มีความเป็นเมืองมากหน่อย เพราะว่าวิธีการที่เขา จัดวางบ้านหรือว่า element องค์ประกอบของสถาปัตยกรรม เช่น ส่วนที่เป็นแรมป์หรือว่าส่วนที่เป็น ที่จอดรถ ส่วนบริการ เช่นครัว พื้นที่ต่างๆเหล่านี้ก็จะมีการพยายามจัดวางเอาไว้ตรง เหมือนกับขอบเขตของที่ดิน ซึ่งทำให้หนึ่งก็จัดวางไว้ในทิศทางที่ช่วยป้องกัน เรื่องแดด ให้ไม่ให้เข้ามาสู่พื้นที่ใช้งานของที่บ้าน แล้วก็ทำให้เปิดพื้นที่ทำให้มีสวนตรงกลาง เกิดขึ้นด้วย ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดบ้านที่มีพื้นที่จำกัดเนี่ยที่เหมือน maximize พื้นที่สีเขียว ในส่วนที่เราเนี่ยได้ใช้มันได้เต็มที่ แล้วก็ในขณะที่ของ 150 จะเป็นลักษณะของการอาจจะเหมาะกับ บ้านที่มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ หรือว่าบ้านที่มีพื้นที่ต่างจังหวัด ก็จะเหมาะกับการคิดในเชิงของบ้าน 150 ตารางเมตร แต่ว่าก็ประยุกต์ได้นะคะ แต่ของ 300 ก็จะมองในลักษณะนี้แล้วเขาก็มีการจัดสเกลบ้านที่ดี คือพูดง่ายๆว่าแทนที่จะทำบ้านให้เป็นเหมือนแมสใหญ่ๆอยู่ตรงกลางอันเดียวเขาเบรกบ้านให้เป็นชิ้นเล็กๆ ซึ่งมันก็จะทำให้บ้านที่เป็น พื้นที่เล็กๆเนี่ยจะทำให้เกิดการ ไหลเวียนถ่ายเทรับลมได้ดีกว่าบ้านที่เหมือนเป็นก้อนใหญ่ๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะไรเงี้ยอันนี้จะออกเป็นก้อนเล็กๆหน่อย ซึ่งก็จะมีความคล้ายกับ ลักษณะของบ้านไทยสมัยก่อน ที่จะเป็นห้องๆอยู่บนชานอันนี้เขาก็เอามาประยุกต์ใช้ แล้วก็โดยรวมๆถ้าพูดถึงความสวยงามนะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากในเชิงสถาปัตยกรรม ความลงตัวในเชิงของการจัดวางพื้นที่ใช้งานต่างๆ ก็ถือว่านักศึกษาคนนี้เขาก็ทำได้ดีเช่นกัน ก็เลยมองว่า เขาก็สมควรที่จะได้รับรางวัลที่1ค่ะ ในแง่ของประหยัดพลังงานก็ เนื่องจากว่าเขาก็การจัดวางของเขาเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้บ้านเนี่ยไม่ได้รับเอาความร้อนเข้ามาสะสมมาก มีการจัดวางหน้าต่าง ไว้ตรงกันข้ามกันเพื่อที่ให้เกิดการไหลเวียนของอากาศที่ดีแล้วก็มีการเลือกใช้วัสดุก็คล้ายๆบ้าน150นะมีการเลือกใช้วัสดุที่มันไม่สะสมความร้อน แล้วก็มีเทคโนโลยี เล็กๆน้อยๆที่เขานำเข้ามาประยุกต์ด้วยเพื่อที่จะได้ทำให้มัน ใช้งานในเชิงประหยัดพลังงานได้ดีขึ้น